จำเอาไว้รู้สิ่งเดียวนี้ ยิ่งกว่าเป็นเศรษฐีร้อยล้าน เป็นที่รักของผู้คนและเทวดา ท่านผู้ฟังคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกพอใจในชีวิต เมื่อนั้นคุณคือคนที่มีความสุข เมื่อเรารู้สึกไม่พอใจ จึงไขว่คว้าหาความสุขนั้น มีเรื่องเล่าว่าพระราชาองค์หนึ่ง ทรงวิตกกังวลต่อความมั่นคงแห่งราชทรัพย์ ความวิตกกังวลนี้ได้กลายเป็นเรื่องติดแน่นฝังลึก ลุกลามเกาะกินจนเกิดความเครียด บรรทมไม่หลับ ทุกข์หนักถึงขั้นประชวร วันหนึ่งท่านได้รับคำแนะนำว่า ถ้าจะแก้ความทุกข์นี้ให้ได้ จะต้องเอาเสื้อของคนที่มีความสุขที่สุดมาสวมใส่ จึงรับสั่งให้อมาตย์ผู้หนึ่งไปแสวงหาเสื้อดังกล่าวนั้น แต่ไม่ว่าจะไปขอยืมจากเชื้อพระวงศ์หรือขุนนางผู้ใหญ่คนไหนๆ ก็ได้คำตอบเหมือนกันว่า ตัวข้าพเจ้าแม้จะมีเงินทองและยศศักดิ์ถึงเพียงนี้แล้ว แต่ในชีวิตจริงก็หามีความสุขไม่ ในที่สุดก็จำต้องออกไปเสาะแสวงหาตามบ้านเรือนของราษฎร แต่คนทั้งหลายก็ตอบเหมือนๆกันว่า ชีวิตนี้ยังไม่เคยมีความสุขจริงๆสักที อำมาตย์เริ่มท้อใจ ไม่คิดว่าคนมีความสุขจะหาได้ยากอย่างนี้ คงจะไม่ได้เสื้อที่ต้องการเป็นแน่ วันหนึ่งขณะที่อำมาตย์พาคณะไปสำรวจถึงนอกกำแพงเมือง จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนร้องตะโกนจากที่ไกลๆว่า มีความสุขเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกิน จึงสั่งให้ทหารรับใช้วิ่งไปทางเสียงนั้น พร้อมกับกำชับว่าให้เอาเสื้อของมันมาให้ได้ ครู่เดียวทหารผู้นั้นก็วิ่งกลับมามือเปล่าแล้วรายงานว่า คนที่ตะโกนว่ามีความสุขเหลือเกินนั้น ที่แท้เป็นขอทาน อำมาตย์ผู้เป็นหัวหน้าคิดว่าถึงเป็นเสื้อของขอทาน ก็ต้องเอามาให้ได้ แล้วออกวิ่งไปยังที่แห่งนั้น แต่พอไปถึงก็ต้องยืนงงทำอะไรไม่ถูก เพราะขอทานผู้นั้นไม่มีแม้แต่เสื้อจะใส่ แต่ที่มีความสุขถึงกับตะโกนออกไป ก็เพราะวันนี้มีผู้ใจบุญให้อาหารกินอย่างดี จนอิ่มหนำสำราญเท่านั้นเอง สำหรับมนุษย์ปุถุชนอย่างเรานี้ ยศศักดิ์ก็หมายปอง เงินทองก็จำเป็น จึงไม่มีเลยที่ไม่ไขว่คว้า เมื่อวิถีชีวิตเกี่ยวพันหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเหล่านี้นานเข้า ก็กลายเป็นความเคยชินติดแน่น พอเอ่ยถึงความสุข ความนึกคิดก็แล่นไปที่เงินทองยศศักดิ์ก่อนอย่างอื่น ทำให้ลืมไปว่า ต่อให้มีสิ่งที่ต้องการครบถ้วนสารพัด ชีวิตก็หามีความสุขไม่ ถ้าไม่มีอีกสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง สิ่งนั้นคือคำว่าพอ ท่านผู้ฟังคะ คำว่าพอใจหรือการยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่นั้น กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบหก อังคุตตรนิกาย ทัสกะ เอกาทัสกะนิบาต สุขสูตรที่สองเอาไว้ว่า สมัยหนึ่งท่านพระสารีบุตรอยู่ที่นาลกะคาม แคว้นมคธ ครั้งนั้นแลปริพาชกชื่อว่า สามันทกานิ เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ ได้ปราศัยกับท่านพระสารีบุตร ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามท่านพระสารีบุตรว่า ดูก่อนท่านพระสารีบุตร ในธรรมวินัยนี้ อะไรหนอเป็นเหตุให้เกิดสุข อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ในธรรมวินัยนี้ ความไม่ยินดีแลเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ความยินดีเป็นเหตุให้เกิดความสุข ดูก่อนผู้มีอายุ เมื่อมีความไม่ยินดี เป็นอันหวังได้ทุกนี้ คือบุคคลผู้มีความไม่ยินดี แม้เดินอยู่ ก็ไม่ประสบความสุขความสำราญ บุคคลผู้มีความไม่ยินดีแม้ยืนอยู่ แม้นั่งอยู่ แม้นอนอยู่ แม้อยู่ในบ้าน แม้อยู่ในป่า แม้อยู่ที่โคนไม้ แม้อยู่ในเรือนว่างเปล่า แม้อยู่ในที่แจ้ง แม้อยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ก็ย่อมไม่ประสบความสุขความสำราญ ดูก่อนผู้มีอายุ เมื่อมีความไม่ยินดี ก็เป็นอันหวังได้ความทุกข์นี้ ดูก่อนผู้มีอายุ เมื่อมีความยินดี ก็เป็นอันหวังได้ความสุขนี้คือ บุคคลผู้มีความยินดีแม้นั่งอยู่ แม้นอนอยู่ แม้อยู่ในบ้าน แม้อยู่ในป่า แม้อยู่ที่โคนไม้ แม้อยู่ในเรือนว่างเปล่า แม้อยู่ในที่แจ้ง แม้อยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ก็ย่อมประสบความสุขความสำราญ ดูก่อนผู้มีอายุ เมื่อมีความยินดี ก็เป็นอันหวังได้ความสุขนี้ ท่านผู้ฟังคะ ความสุขคือความพอใจที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง มีคนอยู่สองคน คนหนึ่งมองโลกในแง่ร้าย ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนได้พบได้เห็น ทุกอย่างขัดหูขวางตา คือมักพูดตลอดเวลาว่า นั่นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ถูก ได้ยินใครพูดอะไรก็ต้องโต้แย้งให้ดำเป็นขาว ขาวเป็นดำอยู่เสมอ และหากใครไม่เห็นด้วยไม่ทำตาม ก็จะอารมณ์เสียไปเป็นวันๆ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นคนมองโลกในแง่ดี ดีจนถึงขนาดไม่เคยตำหนิอะไรให้ใครได้ยิน พบเห็นอะไรก็มักจะพูดบ่อยๆจนติดปากว่าดีจังเลย ดีจังเลย เป็นประจำ ใครพูดอะไร แนะนำอะไร หรือแม้แต่ว่ากล่าวอะไรก็เห็นด้วยไปหมด ทั้งสองคนนี้ไม่ได้แตกต่างกันแต่เพียงวิธีพูดเท่านั้น หากแต่หน้าตาและการใช้ชีวิตก็ต่างกันมากด้วย คนที่มีแต่ความไม่พอใจ หน้าตามักหมองคล้ำบูดบึ้ง แสดงถึงความไม่สมหวังดังใจตลอดเวลา อารมณ์ขุ่นมัวอยู่ทุกนาที ส่วนคนที่เห็นทุกอย่างดีมีแต่คำชมไปหมดนั้น หน้าตาจะยิ้มแย้มสว่างสดใส ใจสบายอยู่เสมอ เมื่อไม่ตำหนิหรือโต้เถียงใคร ก็มักจะมีเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องมิตรสหายมาสังสรรค์อยู่ทุกวันไม่เคยขาด ที่เล่ามานี้เพื่อต้องการสรุปว่า ชีวิตที่มีแต่ความสุข ก็คือชีวิตที่มีแต่ความพอใจ เมื่อพูดให้สั้นลงก็คือว่า ความสุขก็คือความพอใจ ในชีวิตของคนเรานั้น แต่ละวันก็ทุกทางกายมากพออยู่แล้ว ไม่ปวดหัวก็ปวดฟัน ไม่ปวดท้องก็เป็นไข้ โรคภัยจะมาเบียดเบียนวันไหนก็ยังไม่รู้ จะมัวมาสร้างทุกข์เพิ่มขึ้นอีกทำไม กับความไม่พอใจในสิ่งแวดล้อม ลืมตาตื่นมาก็ไม่พอใจในสิ่งแรกที่พบ ฝนตกก็แช่ง ฝนแรงก็ด่า ใบไม้ร่วงหล่นลงมาเกลื่อนบ้าน ก็ทนไม่ไหว กิ่งไม้ยาวเกินไปก็ทนไม่ได้ ใครจะพูดอะไร ทำอะไร ล้วนไม่ได้ไปเสียหมด ทั้งๆที่โลกนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อคนคนเดียว และคนทั้งหลายก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อคนคนเดียว ตัวเองสร้างทุกข์ขึ้นมาเอง แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์ คือความไม่พอใจ หรือความไม่ยินดี ที่ตัวสร้างขึ้นมา จนต้องกินยาระงับประสาท กินยาแก้เครียด กินยานอนหลับทุกวัน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า สังขารมันเกิดขึ้นที่ไหน มันอยู่ที่ไหน อะไรเป็นสังขาร สังขารมันเกิดขึ้นที่จิตของเราเอง เป็นอาการของจิตพาให้เกิดขึ้นซึ่งสมบัติทั้งหลาย สังขารนี้แลเป็นตัวการสมมุติบัญญัติทั้งหลายในโลก ความจริงของโลกทั้งหลาย หรือธรรมธาตุทั้งหลายเขาเป็นอยู่อย่างนั้น แผ่นดิน ต้นไม้ ภูเขา ฟ้า แดด เขาไม่ได้ว่าเป็นนั่นเป็นนี่เลย เจ้าสังขารตัวการนี้เข้าไปปรุงแต่งว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่ จนหลงกันว่าเป็นจริง ถือเอาว่าเป็นเราเป็นของเราเสียสิ้น จึงมีราคะ โทสะ โมหะเกิดขึ้น ทำจิตตัวเดิมให้หลงไปตามเกิด แก่ เจ็บ ตาย เวียนว่ายไปไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอเนกภพ อเนกชาติ เพราะเจ้าตัวสังขารนั้นแลเป็นเหตุ เพียงรู้ธรรมคือรู้เท่าทันธรรมชาติ ว่าธรรมชาติย่อมเป็นเช่นนี้ คนย่อมเป็นเช่นนี้ สิ่งแวดล้อมย่อมเป็นอย่างที่มันเป็นเช่นนี้ ถึงตัวเราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น ทุกอย่างมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว ที่มันไม่ดี ที่มันไม่ถูก ก็เพราะจิตเราปรุงแต่งว่าไม่ดี ไม่ถูก ไม่ชอบ ไม่น่าพอใจขึ้นมาเอง จิตปรุงว่าไม่ดีมันก็เป็นทุกข์ จิตปรุงว่าดีมันก็เป็นสุข เลือกปรุงเอาเถิดว่าจะปรุงอย่างไหน ถ้าปรุงว่าพอใจก็ไม่เปลืองค่ายานอนหลับ นอกจากนั้นหลวงปู่ขาวอนาลโยยังได้กล่าวว่า ใจขุ่นมัว ใจเศร้าหมอง ลุอำนาจความโลภ ความโกรธ ความหลงเหล่านั้น แม้บุคคลจะพูดอยู่ก็ตาม จะทำการทำงานด้วยกายอยู่ก็ตาม เพราะจิตเศร้าหมอง จิตไม่ดีแล้ว ความทุกข์นั้นย่อมติดตามบุคคลผู้นั้นไป เหมือนกันกับล้ออันตรายรอยเท้าโคไป ครั้นจิตผ่องไม่เศร้าหมองแล้ว แม้จะพูดอยู่ก็ตาม จะทำการงานอยู่ก็ตาม จะไปไหนก็ตาม ความสุขย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาเทียมตนไปอย่างนั้น มีตัวอย่างหนึ่ง มีดาราอาวุโสท่านหนึ่ง ถูกถามว่าต้องการอาหารแบบใด ดาราท่านนั้นได้ตอบว่า ผมกินได้ทุกอย่างครับ เพราะในชีวิตผม ผมไม่เคยกินอะไรที่ไม่อร่อยเลย คำตอบนี้สร้างความชื่นชมยินดีแก่เจ้าหน้าที่กองถ่ายเป็นอย่างยิ่ง และคำตอบนี้เอง ที่ทำให้หลายคนคิดติดใจตลอดมาว่า คนเช่นนั้นคือคนที่มีความสุขกว่าใครๆ เพราะเขาตัดความไม่พอใจออกไปจากตัวเองได้เป็นปริมาณมาก คุณจะมีความทุกข์เพียงไหน ถ้าคุณใช้ชีวิตทุกวันอยู่กับความไม่พอใจต่อคน ต่อสัตว์ หรือสิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจของคุณ คุณจะมีความทุกข์ถมทวีคูณ เพราะความไม่พอใจนั้นไม่เคยมีที่สิ้นสุด ถ้าคุณยังปฏิบัติกับทุกอย่างโดยใช้ตัวเองเป็นเกณฑ์ตัดสินแล้ว จะพบสิ่งที่พอใจจริงๆนั้นคงยาก ท่านผู้ฟังลองดูสิคะ ลองฝึกความพอใจอะไรง่ายๆ โดยเริ่มจากอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันเป็นอันดับแรก ไม่ว่าอาหารจะเป็นอะไร ดี เลว ถูกแพงแค่ไหน เราสามารถปรับใจให้รู้สึกอร่อยกับอาหารนั้นๆได้ หรือหากจะฝึกพอใจกับสิ่งอื่นๆด้วย ลองฝึกพูดคำว่าดีจังเลย หรือดีจริงๆ กับอาหารทุกมื้อ กับของทุกอย่าง กับคนทุกคน หรือกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ดูสิคะ แล้วจะพบว่าท่านผู้ฟังจะมีมิตรเพิ่มมากขึ้น อยู่ในบรรยากาศที่ดีมากขึ้น และตัวเราจะมีความสุขมากขึ้น ความสุขที่เราไม่ต้องซื้อหามาจากไหน แต่เราสามารถสร้างขึ้นมาด้วยใจของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความสุขความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ